เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ ทำไมไม่ช่วยกันทำงานบ้าง
แล้วไหนบอกว่าจะดูแลให้สบายทั้งชีวิตไง
นี่ งานการไม่เคยทำใช้เงินไปวันๆชีวิตเธอเนี่ยดีกว่าคนตั้งเยอะเลยนะ
แต่
ฉันมีให้เลือกสองทาง ทำงานที่บริษัท ถ้าไม่ทำ ก็ให้เก็บข้าวเก็บของแล้วออกจากที่นี่
โอ๊ย นี่ รถฉันเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ
มากวาดอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
เออลุงก็บอกแล้วไงลุงมองไม่เห็นยังไง ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
นี่ลุงมองไม่เห็นหรือลุงเป็นมิจฉาชีพรู้ไหมถ้ารถฉันเป็นรอยอ่ะคนแบบลุงอ่ะไม่มีปัญญาใช้หรอกนะ เอก
ครับ
นั่งลงสิ นี่ กำลังจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพอดีคุณผู้ชายให้ผมนำเงินไปเข้าธนาคารครับ
เอามานี่เดี๋ยวฉันเป็นคนเอาไปเข้าเอง เงินเยอะขนาดเนี้ยซื้ออะไรดีวะเนี่ย นี่มันน้ำเปล่านี่ฉันสั่งกาแฟไปไม่ใช่หรอ
ขอโทษครับผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
นี่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอวะให้แก่ ได้ว่างมากใช่ไหม
ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะครับ
ไหนๆก็ว่างอ่ะก็ช่วยเก็บให้หมดด้วยนะคะ
พนักงานที่บริษัทเราไม่มีคนแก่นะ ถ้าจะมีมันก็น่าจะเป็น
น่าจะเป็นพนักงานที่ไม่เอาไหนคนนี้ใช่ไหม
พัด ผมจะบอกอะไรให้นะ เขาอะไม่ใช่พนักงาน เขาเป็นพ่อของผม
ฮะ
และที่สำคัญนะ เขาคือประธานใหญ่บริษัทของเรา
นี่เธอจะลดเงินที่เอาไว้ให้ช้อปปิ้งเหรอ เหลือแค่นี้นะ จากเดือนละแสนเหลือ30,000อะทำแบบนี้ได้ไงอะ
แล้วทำไม ฉันจะทำไม่ได้ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ ทำไมไม่ช่วยกันทำงานบ้าง
แล้วไหนบอกว่าจะดูแลให้สบายทั้งชีวิตไง
นี่ งานการไม่เคยทำใช้เงินไปวันๆชีวิตเธอเนี่ยดีกว่าคนตั้งเยอะเลยนะ
แต่
ฉันมีให้เลือกสองทาง ทำงานที่บริษัท ถ้าไม่ทำ ก็ให้เก็บข้าวเก็บของแล้วออกจากที่นี่ไป
นี่แกขู่ฉันเหรอ
อย่าลืมนะ ว่าฉันไปเอาเธอมาจากโคลนตม แล้วก็ชุบเพชรจนได้ดิบได้ดีทุกวันนี้ได้เพราะอะไร งานการไม่เคยทำเอาแต่ล้างผ่านไปวันๆ พูดแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
แล้วจะทำไม จะทำหรือไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็เก็บข้าวเก็บของแล้วออกไป จะไปออฟฟิศละ ตามมาด้วยแล้วกัน
พูดจาอย่างนี้เหรอวะ โอ๊ย นี่ รถฉันเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ยังไงขอโทษด้วยนะครับลุงไม่เห็นครับลุงไม่ได้ตั้งใจนะครับ
อะไรของลุงเนี่ยฮะพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้จักไปกวาดมากวาดอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
ลุงก็บอกแล้วไงลุงมองไม่เห็นยังไง ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
นี่ลุงมองไม่เห็นหรือลุงเป็นมิจฉาชีพรู้ไหมถ้ารถฉันเป็นรอยอ่ะคนแบบลุงอ่ะไม่มีปัญญาใช้หรอกนะ
นี่คุณหนูพูดแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับคือลุงไม่ได้มิจฉาชีพนะครับ ลุงก็ทำงานอยู่อย่างนี้แล้วลุงไม่เห็นจริงๆ แล้วคุณหนูเปิดประตูมาชนลุงเองอ่ะ
นี่ลุงหาว่าฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเองสิไม่ว่า นี่ถ้ารถฉันเป็นรอยนะฉันจะฟ้องลุงให้เสียหายให้หมดเลย
เอาเป็นว่าลุงขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ไปแล้วเสียเวลา เอก
ครับ
นั่งลงสิ นี่ กำลังจะไปไหนอะ
พอดีคุณผู้ชายให้ผมนำเงินไปเข้าธนาคารครับ
เอามานี่เดี๋ยวฉันเอาเป็นคนเอาไปเข้าเอง
แต่คุณผู้ชายบอกว่าผม
ไม่ต้องแต่เอามาเดี๋ยวฉันไปคุยกับท่านประธานเอง
ครับ
จะไปไหนก็ไปไป
ครับ
โห เงินเยอะขนาดเนี้ยซื้ออะไรดีวะเนี่ย กระเป๋าใบใหม่ หรือรองเท้าดีวะ
น้ำดื่มครับ
วางไว้แล้วจะไปไหนก็ไปไปฉันกำลังทำงานอยู่
เออคุณผู้ชายฝากมาบอกว่า เย็นนี้ให้กลับไปทานอาหารกับคุณผู้ชายด้วยนะครับ
เอ้า นี่มันลุงคนที่ชนรถฉันเมื่อเช้านี่ทำไมมาอยู่ในนี้ได้อะ
ผมเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่นะครับคือเป็นพ่อบ้านนะครับก็เลยต้องดูแลทั้งข้างนอกและข้างในของออฟฟิศนะครับ แต่สำหรับเรื่องเมื่อเช้าเนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับ
ก็ดีรู้จักที่ต่ำที่สูง ฉันไม่อยากเสวนากับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างนี้เลย
ครับ
นี่มันน้ำเปล่านี่ฉันสั่งกาแฟไปไม่ใช่หรอ
ขอโทษครับผมคงฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
นี่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะให้แก นี่แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร จำใส่สมองเอาไว้เลยนะ ว่าฉันกำลังจะได้เป็นภรรยาเจ้าของบริษัทนี้ ฉันขอใช้สิทธิ์นี้ไล่แกออก พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ จะไปไหนก็ไปเลยไป
ครับ
น่ารำคาญจริง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันเยอะนักวะ
นี่ยังไม่ถึงเวลาพักอะ่ะแกมีสิทธิ์อะไรมานั่งพักฮะ
คือลุงตัดแล้วลุงเมื่อยลุงก็ขอนั่งพักมั่งสิครับ
นี่ไม่รู้กฎของบริษัทเหรอ เอาเปรียบพนักงานคนอื่นอย่างเงี้ยยังจะหน้าด้านกล้าพักอยู่อีกเหรอ
แต่ลุงก็ทำงานเสร็จทุกครั้งนะครับ
ได้ว่างมากใช่ไหม
ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะครับ
ไหนๆก็ว่างอ่ะก็ช่วยเก็บให้หมดด้วยนะคะ
ก็มันอยู่ตรงนั้นดีแล้วแล้วคุณมาเทแบบนี้ทำไมอีกล่ะครับ
ก็ลุงว่างไม่ใช่เหรอพนักงานคนอื่นเขาก็ทำงานกันอ่ะแต่ลุงนั่งพัก ไหนๆอ่ะมันก็เลอะแล้วอ่ะช่วยเก็บด้วยนะคะ ฉันไปแล้วพอดีว่ามีธุระ
โอ้ย โอ้ย
เอ้าทำไมวันนี้กลับมาไวจังอะ
อ้าว ก็ลูกน้องคุณเป็นคนบอกว่าวันนี้ให้กลับมากินข้าวเย็นที่นี่อ่ะ
ฮะ ลูกน้องคนไหน
ก็คนแก่ๆอ่ะนี่รู้ปะว่ามันกวนประสาทมากเลยนะแถมวันนี้อู้งานด้วย
พนักงานที่บริษัทเราไม่มีคนแก่นะ ถ้าจะมีเขาก็น่าจะเป็น
น่าจะเป็นพนักงานที่ไม่เอาไหนคนนี้ใช่ไหม
นี่พาพนักงานกลับบ้านด้วยเหรอ รกหูรกตาใช่ไหม
บ้านเนี่ยฉันคุ้นเคยดี ถ้าฉันจะเข้าบ้านนี้มันก็คงไม่แปลกอะไรหรอก
อ๋อ สงสัยอะหน้าด้านกล้าเดินเข้าออกบ้านคนอื่นเงี้ยเหรอ
พัด ผมจะบอกอะไรให้นะ เขาอะไม่ใช่พนักงาน เขาเป็นพ่อผม
ฮะ
และที่สำคัญนะ เขาคือประธานใหญ่บริษัทของเรา และเนี่ย ก็คือบ้านของพ่อผม
พ่อ แล้วทำไมคุณไม่บอกอะ
วันเนี้ย ฉันรู้แล้วว่าทำไมลูกชายของฉันเนี่ย ถึงไม่อยากจะแต่งงานกับเธอ เสียแรงนะที่ฉันอุตส่าห์หาผู้หญิงที่จะมาช่วยลูกชายของฉันบริหารบริษัทด้วยกัน
คุณพ่อพูดอะไรคะ หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะเป็นคนไม่ดี ฉันคิดเสมอว่าลูกชายของฉันเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานแล้วก็มีหลานให้กับฉัน แต่วันเนี้ย ฉันรู้ซึ้งถึงนิสัยของเธอแล้ว ว่าเธอเป็นคนยังไง จิตใจ โหดร้าย ชอบเอาตำแหน่งข่มเหงพนักงานคนอื่น ทุจริตยักยอก เงินของบริษัท โกงแม้กระทั่งว่าที่สามีของตัวเองและที่รับไม่ได้ก็คือชอบพูดดูถูกผู้อื่น ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยนะดรีม
ครับ
ฉันจะไม่รับผู้หญิงคนนี้เข้าบ้าน แล้วก็ให้ทำงานในบริษัทของฉันอีกต่อไป
ผมก็คิดเหมือนกันครับพ่อ ผมให้โอกาสไปตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยปรับตัวได้สักที พัด ต่อไปเนี้ย ผมขอตัดทุกความสัมพันธ์ของเรา และเรื่องทั้งหมดเนี่ย ผมก็รู้หมดแล้วนะ คุณทำอะไรไว้คุณปิดบังผมไม่ได้หรอก
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่ได้ทำกับคนอื่นเนี่ย ผมไม่ว่าหรอกนะ แต่นี่คุณทำกับพ่อของผม ผมรับไม่ได้
ก็พ่อคุณปลอมตัวมาทำไมอ่ะ
ไม่ว่ากับใครคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้ คุณค่าของคนเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจที่มีเมตตา ถ้าจิตใจคุณคับแคบแบบนี้คุณก็อยู่กับใครไม่ได้หรอก ออกไป ออกไป
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อดูให้ใหม่
ครับ